สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ สิบสี่ เมษายนกับผมโค้ชแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ จริงๆนี่ไลฟ์สดหลังจบเกมแล้วก็จะนอนแล้วล่ะ แต่พอดีเห็นประเด็นหลังเกมน่าสนใจเนี่ย อ่ะ รวบรวมมาฝากเพื่อนๆแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ สัมภาษณ์คล็อปประเด็นหลังเกมต่างๆ แล้วก็รวมถึงแมนซิตี้เดอบรอยน์เจ็บนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันก่อนอื่น ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ สำหรับ ซูซูกิ นะครับ ซูเปอร์เซอร์ไพรส์ดีลนะ ดีลดีๆ ส่งท้ายถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นช่วยผ่อนสูงสุดนาน สิบ เดือนนะครับ หรือว่าจะขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือว่ารับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง ห้าหมื่น บาทก็ได้นะครับ สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากฟังแบบวิเคราะห์ ฟังประเด็นหลังเกมแบบเต็มๆเลยนะ หมายถึงว่าวิเคราะห์รูปเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ย อันไปดูไลฟ์สดหลังเกมนะ แต่ว่าอันนี้ผมเอาประเด็น อื่นๆมาฝากกันสัมภาษณ์คล็อปเอยอะไรเอยพวกนี้นะฮะ อ่ะ มาดูสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปกันหน่อยนะฮะ คล็อปให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เราเสมอกับเบนฟิก้า สามประตูต่อสาม ใน เกมเล็กที่สองนะครับ แล้วก็ทำให้สกอร์รวมเนี่ย เราเข้ารอบด้วยสกอร์รวม หกต่อสี่ นะครับ คล็อปบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ย สามประตูที่เบนฟิก้ายิงได้เนี่ย ก็สมควรแล้ว เพราะว่าเบนฟิก้าก็มีคุณภาพ แล้วก็ควรได้ควรได้แหละ สามประตูนั้น ส่วนเราเอง จริงๆควรยิงได้มากกว่าสามลูก นะ ภาพรวมใหญ่ๆของเกมนี้เนี่ยคล็อปบอกว่าเราทำกันได้ดีมากๆ แต่ปัญหาก็คือตอนที่เราขึ้นนำ สามหนึ่ง แล้วเนี่ย เรากลับเสียสมาธิไป วันนี้เนี่ยเกมรับเราทำกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก อ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงกับที่ผมวิเคราะห์ไว้หลังเกมเลยนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆไปดูได้ ผมก็บอกอยู่ว่าภาพรวม จริงๆมันไม่ได้แย่นะ แต่ว่าพอหลังจากนำ สามหนึ่ง อ่ะ มันเหมือนกับชิลอ่ะนะ ผมพาดหัวในไลฟ์สดหลังเกมแล้วว่าเล่นกันชิลไปหน่อย เล่นกันแบบติดประมาทไปหน่อย อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แบบสมาธิน่าจะหลุดลอยแล้วล่ะ เพราะเหมือนนำขาด สบายใจโล่งใจไปแล้ว แล้ว อย่างที่คล็อปบอกเลย คล็อปบอกเลยว่าสมาธิไปเสียหลังจาก สามหนึ่ง จริงๆนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรื่องการ rotation เจ็ดคนเนี่ย คล็อปบอกว่า หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย เราสู้เราผ่านเข้าชิงได้ก็หลายครั้งไปรอบลึกๆก็หลายครั้ง แต่ว่าเรา ก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้ rotation แต่ครั้งเนี้ยเราสามารถทำได้ไง ตอนนั้นมันทำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นขุมกำลังมันไม่ได้เหมือนตอนนี้ แต่ตอนนี้สามารถ rotation ได้ก็ขอ rotation หน่อยแล้วกัน คล็อปบอกนะครับ ซึ่งวันนี้ rotation ไปเจ็ดคนนะฮะ ส่วนอัปเดตตัวจงตัวเจ็บกันหน่อยฮะ คือคล็อปก็บอกว่า โชต้าเนี่ยมีฟกช้ำเล็กน้อยนะฮะ ย้ำนะ แค่ฟกช้ำเล็กน้อย ส่วนซาร่าเนี่ยไม่ได้เจ็บอะไร ซึ่งผมก็คาดว่าเสาร์นี้ในเกม เอฟ เอ คัพทุกคนน่าจะพร้อมลงเล่น ดังนั้น ก็ไม่ได้มีใครเจ็บอะไรจากเกมนี้ อันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากครับ ฟกช้ำของโชต้าก็คือแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย ฟกช้ำเป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลนะ อันนี้ไม่ต้องไป ซีเรียสรุนแรงอะไรนะครับคล็อป confirm นะ ส่วน เกี่ยวกับการเจอบียาร์เรอัลนะครับในรอบถัดไปอ่าดูกันหน่อยฮะ ในรอบถัดไปเนี่ยลิเวอร์พูลเจอบียาร์เรอัลนะส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยเจอ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคล็อปก็บอกว่าบียาร์เรอัลเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วว่าไม่ง่าย แล้วการที่บียาร์เรอัลล้ม บาเยิร์นเข้ามาก็เป็นอะไรที่เหมาะสมที่จะเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศอยู่แล้ว นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ไปวิเคราะห์ ถึงรายละเอียดการเล่นของบียาร์เรอัลแบบแบบเต็มร้อยเพราะยังไม่ยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะต้องไปวิเคราะห์ไงยังมีอีกหลายเกมที่เราต้องเล่น ก่อนที่จะถึงเกมเจอบียาร์เรอัลไงครับ แต่ที่ที่แน่ๆก็คือคล็อปบอกว่าบียาร์เรอัลเนี่ยมีกุนซือที่เป็นเซียนบอลถ้วยนะฮะอย่างอูไนเอเมรี่อยู่ดังนั้นประมาทไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม บียาร์เรอัลเป็นทีมที่เคี้ยวได้ยากเช่นกัน เราเองหงแดงของเราเองก็เป็นทีมที่เคี้ยวได้ยากเหมือนกันดังนั้นจะไปแคร์อะไรก็แค่ใส่ให้เต็มในนัดหน้าดังนั้นเนี่ยพวกเราก็พร้อมลุย ใน สองนัดที่จะต้องเจอกับบียาร์เรอัลอย่างเต็มที่แน่นอน จะเป็นเกมที่สุดหินแต่ก็จะเป็นเกมที่สู้กันมันแน่นอนนะครับเขาพูดประมาณนั้นนะฮะ ก็โปรแกรมการแข่งขันครับก็ลิเวอร์พูล เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอแมนซิตี้ใช่ไหมเกม เอฟ เอ ครับแต่ว่าเรามาดูกันตรงที่ว่า สล็อตของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะไปลงตรงไหน ก็เนี่ยครับจะลงตรงนี้ หลังเกมเจอกับเอเวอร์ตันวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย เตะในวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เจอเอเวอร์ตัน จากวันอาทิตย์กลางสัปดาห์ถัดมาหลังจากเจอเอเวอร์ตันเนี่ยจะเป็น เจอบียาร์เรอัลขั้นครับ อ่าประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ แล้วก็ วันเสาร์ที่สามสิบเจอนิวคาสเซิลเห็นไหมหลังจากเจอนิวคาสเซิลเสร็จกลางสัปดาห์ถัดไปอีกก็เจอบียาร์เรอัลนัดที่สองเนี่ยโปรแกรมถี่โคตรเลยแต่ทุกๆสามวันทุกๆสามวันเนี่ยก็เข้าใจคล็อปเลยนะครับว่าทำไมต้อง rotation โอ้โหโปรแกรมมัน บ้าบอมากฮะ ถี่จริงๆอ่ะทีนี้ มาดู ตัดเกรดนักเตะกันบ้างจากสื่อต่างประเทศอย่าง This is Anfield นะครับ โดย This is Anfield เนี่ยเขาก็ ตัดเกรดไว้ดังต่อไปนี้นะครับอาริซงเบเกอร์เขาให้หกครับโจโกเมสให้เจ็ด อิบราฮิมาโกนาเต้ก็เจ็ดนะครับวันนี้มงได้หนึ่งลูกด้วยนะเจอัลมาติบหก ซิมิการ์ดได้แปดครับ Man of the Match นะครับนะสถิติของซิมิการ์ดก็คือ ทำไป สร้างสรรค์โอกาส Create Chance เนี่ยสี่ครั้งแล้วก็ทำสอง assist ด้วยในเกมนี้นะครับ เป็น Man of the Match นะฝ่ายจัดยูฟ่าก็ให้ถ้วยด้วยนะฮะ <laughs> ได้ Man of the Match ไปส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้หกครับเจมิลเนอร์ได้หก เกต้าได้เจ็ด โชต้าได้หกฮะ วันนี้มี assist หนึ่งแต่ว่าก็ ค่อนข้างจะ เสียบอลง่ายไปหน่อยนะโชต้าแต่ว่าก็มี assist หนึ่งแล้วก็ฟิมิโน่นี่แปดครับยิงสองลูกคมมากครับคมกริบเลยวันนี้ นะดีอาร์ตได้เจ็ดนะสำรองซาร่าหกฟาบินโญ่หกเตียโก้หกซาดิโอมาเน่หก โอริกี้ไม่มีคะแนนนะส่วนคล็อปได้แปด อ่ะ มาดูดาร์วินนูเนสกันบ้างดีกว่าครับกองหน้าของเบนฟิก้าตัวเก่งเลยนะที่หลายๆคนชมเหลือเกินครับว่าตอนนี้โอ้โหยิงคมจริงๆจำได้ไหมฮะในช่วงประมาณสักนาที แปดสิบ เก้าสิบ ใช่ไหม ที่มีลูกหนึ่งดาร์วินนูเนสยิงอ่ะ แล้วอาริซงเบเกอร์เนี่ยเซฟปลายมือเลยอ่ะล้มตัวเซฟอ่ะ ลูกนั้นนูเนสให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ลูกนั้นอาริซงเซฟเหรอเขาบอกเงี้ย อาริซงเซฟเหรอนะ โอ้โหน่าเหลือเชื่อจริงๆผมสาบานเลยนะ ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าบอลน่ะมันกำลังจะเข้าไปแล้วแล้วจากนั้นมันก็ไม่เข้าซึ่งผมก็มองไม่ทัน นะสรุปเป็นอาริซงเซฟใช่ไหมก็คือมองไม่ทันไงพอมองแต่เราคนดูไงมันมีภาพช้ามีอะไรโอ้โหอาริซงเซฟแบบ ถึงขั้นที่นูนเยสบอกว่านึกว่าจะเข้าไปแล้วนะ นะ มาดูกันที่ แมนซิตี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็สำคัญมากกับเกมสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์ เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ดูทรงแล้วพวกเขาอาจจะพลาดใช้งานเควินเดอร์บอยกับคายวอลเกอร์นะ สองคนที่เจ็บมาจากเกมที่เสมอกับแอตเลติโกมาดริดศูนย์ต่อศูนย์แต่ว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เนี่ย เดอร์บอยโดนเปลี่ยนออกมาครับเหมือนจะเจ็บกล้ามเนื้อนะ ส่วนสีหน้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนคายวอลเกอร์นี่ข้อเท้าพลิกเลยฮะ ทั้งสองคน เป๊ปยังไม่ได้บอกนะว่าเจ็บเบาเจ็บหนักยังไงเพราะโดยปกติ หลังจบเกมเขายังไม่รู้กันหรอก เขาก็ต้องไปรอสแกนอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นก่อนแต่ เบื้องต้นพอเราเห็นแบบนี้มีโอกาสที่ทั้งคู่อาจจะพลาดเกมเจอเรานะในศึก เอฟ เอ คัพ อืมอ่ะมาดูบทสัมภาษณ์เป๊ปหน่อยเป๊ปก็พูดไว้นิดหน่อยเหมือนกันครับเป๊ปบอกว่า โอ้เรากำลังเจอกับปัญหาใหญ่นะเป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกแมนซิตี้เจอกับปัญหาใหญ่เพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้ของเราเนี่ยแมนซิตี้ของผมเนี่ยกำลัง โอ้โหนี่เราแทบลืมไปเลยนะว่าสามวันที่แล้วเพิ่งเล่นมาแล้วมาเล่นวันนี้เดินทางมาสเปนเดินทางสเปนเสร็จ ดันมาเจอตัวเจ็บนะ have a lot of injuries นะ now นะมาเจอตัวเจ็บอีก โอ้เขาบอกว่า I don't know what will happen in the next weeks นะครับผมไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าบ้าง เป๊ปตอนนี้กำลัง เหมือนแอบแอบและสั่มเหมือนกันว่าโอ้โหทำไมตัวต้องมาเจ็บในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ด้วยตัวสำคัญด้วยนะอย่างเควินเดอร์บอยก็มาดูกันครับว่าอาการบาดเจ็บจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ข่าวสารข้อมูลที่นำมาฝากให้เพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากดูพูดเกี่ยวกับเกมแบบเต็มๆเลยนะ ไปดูได้ในไลฟ์สดหลังเกมส่วนอันนี้เป็นข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กับคลิปนี้แล้วก็ Subscribe ด้วยตอนนี้ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน แล้วเหลืออีกประมาณพันกว่าๆ Subscribe เนี่ยจะครบ สองแสนห้าหมื่น แล้วขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกคนนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ